โอเคครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่าน ตอนนี้ก็อยู่กับผม YewYN ตอนนี้นะครับก็อยู่ใน WarZ Server ไออ้วนซีถามว่าวันนี้ทำไมเปิดคลิปดูแบบว่าเสียงช้าๆเนิบๆแบบดูมีเลสไนหรือมีอะไร บอกเลยว่าวันนี้นะครับ ตามที่ผมบอกไปในคลิปที่ผ่านมาคือวันนี้ผมจะมาเกรียนคนในเซิร์ฟนะครับผมกับปืนนี้ที่แบบว่าแอดมินหรือแอดตังหรือสรรหาทำมาแกล้งคนทุกคน ซึ่งผมบอกเลยว่าปืนนี้นะครับ ใครโดนไปนะ น่าจะน่ากลัวที่สุดที่เคยทำมาเลยป้ายิ่งกว่าอันเก่าทุกคน ถ้าใครจำได้เนี่ยกระบอกเก่าที่เราเคยแกล้งคนเป็นปืนผีเนี่ย มันจะมีปืนผีเดอะนันใช่ไหมครับทุกคนแล้วก็มีเสียงกรี๊ดแต่อันนี้ผมบอกเลยว่าน่ากลัวกว่าเดิมเยอะ เพราะว่านะครับมันคือผีนางรำทุกคน เดี๋ยวผมไม่ได้ผู้ชมดูภาพนะครับ ว่าถ้าปืนกระบอกใหม่เนี้ยไปยิงใครนะครับ จอมันจะเด้งภาพไหนทุกคนดูครับทุกคนพร้อมนะ ปึ๊บนี่ทุกคนคิดสภาพคือแบบ จำอาคนดูมองเงี้ยอาจจะไม่ค่อยน่ากลัวไม่ค่อยตกใจ คิดดูว่าคนที่เล่นเกมอยู่ปกติเนี่ยเขาเล่น WarZ อยู่ เขาก็โฟกัสกับเกม ไม่ได้คิดว่าจะโดนปืนนี้ยิงใช่ไหมก็โฟกัสเกมอยู่แล้วคือหน้าจอก็จ้องอะไรเงี้ยเข้าใจปะแล้วอยู่ๆภาพนี้ขึ้นมาเป็นมึงตกใจไหมอ่ะคนบอกอาจจะไม่ตกใจแต่บอกเลยว่าไม่ได้มีแค่ภาพทุกคน แม่งมีเสียงด้วย เป็นเสียงซาวนางรำมาทุกคนผีนางรำหลอนๆทุกคน กูบอกเลยนะใครไม่ตกใจกูแบบคือบอกเลยว่าใจมึงต้องนิ่งมากคือมึงต้องแข็งมากๆอะจริงๆคือมึงต้องแบบกูยกนิ้วให้เลยนิ้วโป้งตีนคือมึงต้องแข็งสุดๆอะทุกคนนะครับคือบอกเลยว่าถ้าผมโดนเองเนี่ยผมก็ตกใจเหมือนกันแบบว่าถ้าแบบไม่รู้ตัวว่าจะโดนมาก่อนนะเพราะว่าถ้าคนที่มันรู้ตัวว่าจะโดนมาก่อนเนี่ยอาจจะแบบแข็งขึ้นนิดนึงนะครับทุกคนนะฮะพอในคลิปนี้คือชอบอย่าลืมฝากกดไลค์อยากดูต่อไปก็ฝากติดตาม อยากให้ผมเกณฑ์อะไรก็บอกเลยว่าเดี๋ยวผมจัดให้ทุกคนก็ขอกันเกณฑ์เนี่ยเซิร์ฟเนี่ยแอดมินเซิร์ฟเนี่ยบอกเลยไม่เคยแพ้ใครหรอกวงเล็บเรื่องการเกณฑ์เด็กในเซิร์ฟเนี่ยยกให้ยกนิ้วตีให้เหมือนกัน <laughs> หยอกพี่ตังหลักหลอกหยอกเล่นทุกคนนะครับมาเจ้าวันนี้เดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปหาเซิร์ฟเกียนเลยละกันก็จะไปให้ทั่วถึงทั่วราชอาณาจักรทุกคนนะครับก็เดี๋ยวเอาเซิร์ฟฟาร์มนี่เดี๋ยวจะ ปิดท้ายแล้วกันก็เกียนเสร็จเดี๋ยวแจกบอสด้วยทุกคนก็ขออนุญาตครับขออนุญาตเสียงน้าดำนะครับขอแบบไปเซิร์ฟที่แบบคนเล่นเยอะๆแล้วตบกันบ่อยๆก็คือเซิร์ฟโลเพ นะครับเซ่ๆกันหน่อย นะครับว่าเซิร์ฟนี้มันเถื่อนมาตบกันทีมาตบเป็นแก๊งกูโดนบ่อย มา ขออนุญาตเสกปืนแป๊บนึงทุกคนนี่ครับอันนี้โค้ดเสกปืนนะครับเอาไปเสกกันได้นะครับคนดูบอกกูต่อยให้ด้วยกูไม่ใช่มึงกูเสกยังไง <laughs> แซวเล่น ขออนุญาตเสก ครับ GI 515800มับเขาให้ ถึงชื่อจะคิดว่าปืนผีนันแต่มันคือพี่ตังอ่ะไม่มันคือปืนเนี้ยมันเป็นปืนผีนันชื่อผีนันจริงแต่คือมันเป็นปืนกระบอกเดิมอะทุกคนแต่พี่ตังอ่ะได้ทำการเปลี่ยนนะครับข้อมูลไม่ให้เป็นผีนันแล้วเปลี่ยนจากผีนันภาพผีนางรำแล้วก็เสียงนางรำทุกคนนะครับโอ้โหเสียงนัวไปหรือเปล่า เอ้ยเบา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  อ่ะเพิ่มเสียงปืนอ่ะเพิ่มเสียงปืนเบาเสียงไมค์ให้เลยเพื่อคนในเซิร์ฟ
ปืนแม็กเหรอ
รอดูคนตกใจนะครับทุกคน
มีคนตึงกว่านี้บอ
ด็อกเตอร์ไปไหนอีกแก
เอาใครก่อนดีนะ
โอ้ปืนนาย damage แรง
495มึงเท่าไหร่
400ตรงเลย
เออก็มาเถอะต่อ
หลอนเก็บอาการเงียบเลยเว้ยเงียบเว้ยเก็บอาการเว้ยหรือไม่มีไมค์วะไอ้นี่เก็บอาการหลอนอยู่คนเดียวทุกคนไม่มีใครรู้กับมันเว้ยมันไม่มีไมค์ด้วยตอนนี้คนอื่นไม่มีใครรู้นะมีแค่ดีรู้ความลับคนเดียว อุ้ยสตังค์ขึ้นชื่อเฉยเลยกู
หัวสองนัดไม่ตายหัวสองนัด
แอดมินขึ้นชื่อไอ้เหี้ยเมื่อกี้ผมฆ่ามาตายมาตัวเปล่านะครับ มีคนเริ่มรู้แล้วแต่ยังไม่รู้เยอะนะทุกคนนี่เดี๋ยวหลอน
ไอ้เหี้ยหัวไม่ตายวะ
กูบอกเลยว่าหลอนนั่นแหละบอกเลยว่ารับรองว่าหลอน อุ้ย กูบอกแล้วตกใจเป็นไงเป็นไงอุ้ยอุ้ยหลอนไปเลยไอ้เหี้ยนี่หลอนไปเลย
มาหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
อีกรอบนึงอะลองอีกรอบนึง
อย่าเพิ่งยุ่งนะพี่
อุ้ย
เอา
เอา
โดนผีหลอก
โดนผีหลอก โดนผีหลอก
มีเสียงอะไรเนี่ย
เสียงอะไรเนี่ยโอ้โหบอกแล้วหลอนทุกคนฟังคิดดูผีนางรำอ่ะแล้วแบบ เสียงแบบคนดูเคยดูหนังผีก็คงจะรู้ว่าเป็นยังไงผมไม่เปิดแล้วนะเดี๋ยวผมหลอนนะครับ ทำไมไปยุ่ง
คนในแมปยังอยู่
<laughs>
แอดมินอย่าแกล้งคนแอดมินเอ้ย
แอดมินอย่าแกล้งคนแอดมินเอ้ย
หลังกล้องยิงไง
ชื่อคิวอะไรนี่แหละ
เอาหนึ่ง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 มานี่หนึ่งหนึ่ง
พี่เขา
เฮ้ยเอาเหี้ยผีหลอกกู
ผีหลอกกู
ก็บอกว่า
เล่นชีด้วย
ไอ้เหี้ยตะกี้กระสุนลงพื้นใครยิงวะ
เอ็ดมิน
โดนอะโดนแล้วเอ้าไอ้นี่มันแข็งว่ะ แต่ที่คนจะบอกว่าถ้ามันรู้แล้วนะครับมันก็จะความกลัวน้อยลงแต่คนที่โดนแรกๆอ่ะมันจะกลัวหนักเพราะว่ามันไม่รู้ว่าบินมามันเลยกลัวหนัก
โอเคพี่โอ้โหแกล้งคนไม่ลง
ไอ้เฮียล็อก
เสียงเหี้ยอะไรอ่ะ
ตามมันดิควายมึงก็โง่มึงมีสมองการเล่นเกมมึง
โอ้ยไปด่าเลยวะ โอ้โหไอ้มึงด่าเป็นอินเลียวเลยสัตว์ไปอินเดียวไหม ไปไฟเอ็มอินเลียวไหมมึงด่าเข้ามาทำเมื่อคืนเงี้ยไอ้เหี้ย
ไอ้ยี่นี่เอายับเลย
เฮ้ย
จะเข้าโซน
แต่เข้าโซน
ถังเว้ยมันอยู่หลังรถถัง
มีตัว82
รู้เยอะไอ้เหี้ยรู้เยอะ
92เหรอ
ถ้าไม่ออกเซฟ ถ้าไม่ออกเซฟยิงไม่โดนนะครับ
ผีพ่อขับรถถัง
ผีพ่อมึงขับรถถังไอ้ ผีพ่อมึงขับรถถังไอ้ยี่มาด่าเองว่ะไม่ชอบมึงว่ะ ก็ถูกกับมาผีพ่อมึงขับรถถังอะ
เนื่องจากไม่มีสมองไอ้เหี้ย
เอ้า
ผีพ่อ
สัตว์
ผีพ่อมึงขับรถถังกูยังชอบเลยว่ะ ไอ้กูชอบว่ะเหี้ยมึงด่าได้แรงใครด่าวะเอาใจมึงเลยไอ้เหี้ยผีพ่อมึงขับรถถังเหรอ
หลอกไหมเขายิง
นี่เอา
เอาไปกูออกไปนี่โง่ดีควาย
โอ้ยกูโง่ดีควายผีพ่อมึงขับรถถังกันนะดีอย่าด่าด้วย
อยู่ตรงนี้เว้ย
ผีพ่อเพื่อ ไอ้เดี๋ยวคนนี้ กูเจอผีใจอยู่ไกลแค่ใช่มันจะรอด
ยกมือไหว้ยกมือไหว้มันยกมือไหว้มันดิ
ไอ้นี่มันปัญญาอ่อน
ไอ้นี่มันปัญญาอ่อนไอ้สัตว์จะมือไหว้ใครเขาไหว้ผีไม่ได้ไหว้พระ
เจอผีเจอผีมันก็ยกมือไหว้
ไอ้ที่เขาไหว้ผีสัตว์มึงศาสนาผีไหมเนี่ย ผมก็ศาสนาพุทธนะครับพุทธซี่
ไอ้เหี้ยผีนาง
โอ้ยเสียงกันรู้เสียงวะเสียงทะลุเลยไอ้เหี้ย
ผีนางรำ
ใครโดนคิดอ่ะ
อ้าวทำไมไม่ใช่เสียงลำเหรอเอ้า
กูโดนผีนาง
พี่ตั้มบอกเป็นเสียงนางรำหรือเขาลืมเปลี่ยนอ่ะทำไมเป็นเสียงกรี๊ดอย่างนั้นอ่ะ
ผีนางรำไว้เพื่อน
ทุกคนพี่ตั้มบอกมันเล่นเป็นเสียงผีนางรำไม่ใช่หรอเสียงลิเกไม่ใช่หรอ แสดงว่าพี่ตังน่าจะลืมเปลี่ยนนะเพราะถ้าเป็นเสียงกรี๊ดเนี่ยมันก็เป็นเสียงเดิมเหมือนผีเหมือน เมื่อกี้มันบอกอยู่ว่าเป็นผีนางรำใช่ไหมครับแต่เสียงมันเสียงกรี๊ด แสดงว่าพี่ตังลืมเปลี่ยนเสียงนะครับเพราะว่าปกติเสียงผีเดนันอ่ะมันจะเป็นเสียงกรี๊ดก็คือเสียงเมื่อกี้เอ้า สรุปเป็นเพลงหรือเป็นเสียงกรี๊ดเนี่ยเอ้าผมงงหมดแล้วเนี่ย คนนึงเป็นบอกเป็นเสียงเพลงอีกคนนึงบอกว่าเมื่อกี้เป็นเสียงกรี๊ด
ผมมีแต่เสียงกรี๊ดอะโอ้แม่ง
เสียงกรี๊ดอ้าวหรือมันสุ่มวะทุกคนหรือมันสุ่มวะคนนึงโดนกรี๊ดคนนึงโดนนางรำเหรอ มันสุ่มเหรอผมว่าใช่ไหม คนนึงบอกกรี๊ดคนนึงบอกนางรำผมงงไปหมดละ ไป
ผมโดนผีหลอก
ไปเซิร์ฟอื่นดีกว่า ไปเซิร์ฟอื่นดีกว่าทุกคนพอ อันนี้ผมไม่รู้นะว่ามันขึ้นเป็นเสียงอะไรกันแน่แต่ที่รู้ว่าที่แน่ๆนะคือเป็นรูปผีนางรำนะครับเปลี่ยนแล้วแน่นอนแต่เสียงเนี่ยไอคนนั้นบอกเป็นเสียงเพลงมันเลยจะหายอีกคนนึงบอกเสียงกรี๊ดงงเว้ยถ้าเสียงกรี๊ดอะคือเป็นเสียงเก่าของผีเดนันนะครับแต่ก็หลอนได้เหมือนกัน เฮีย โดนกันซะบ้างไอพวกแข่งทั้งหลาย บอกเลยคนที่ซวยไม่ใช่ใครนะไอคนที่โดนแรกๆมันจะซวยไอ้เหี้ย คนโดนหลังๆไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกแต่คนโดนแรกๆกันหนักนะคนหนักนี่อันนี้ดีกว่าพีบีทับโซนแมปแคบๆโดนซะหน่อยนึง ขออนุญาตแบบเอาแบบนิดนึงแล้วกันทุกคนเดี๋ยวขอก่อนปิดท้ายก็ไปเซิร์ฟฟาร์มเซิร์ฟฟาร์มมันจะดิสหนีป่ะทุกคนผมแจกของให้มันหน่อยทุกคนมันจะดิสหนีป่ะว่าแบบแจกผีเสร็จแล้วมันดิสหนีหรือเปล่าวะเหี้ย มาแล้วจ้าอุ้ย
เหี้ย
หาซื้อแม็กหมื่นครับ
อุ้ยขึ้นจากวะอุ้ย อุ้ยขึ้นมาเนี่ยมีใบด้วย อุ้ย อยู่ไหนกันน่ะ โดดละโดดละไอ้โดดละ ทารอตเอาเก็บอาการอยู่ไอ้พวกนี้ไม่มีใหม่ทุกคน
ลูกผีมาไหนวะ
ผีมาจากไหนวะ กูเล่นใหม่ชัวร์
แอดมินเข้ามาเปล่า
แอดมินเปล่าไม่ใช่แอดมินเนาะ
ตะกี้ไปมาเหี้ยแอดมินแม่ง ไล่ยิงคนในเซิร์ฟแตกเกลี้ยงเลย
โอ้โหแล้วตอนแหล่ไอ้เหี้ยกูไม่ได้ฆ่าหรือฆ่าไปคนเดียวฆ่าตัวเปล่าด้วยไอ้เหี้ย
โทรหน่อยดิกูอยากจะเห็นน่ะ
โอ้โห โอ้โห
ก็มาแบบผี
ไอ้เหี้ยผีมาจากไหนวะ
ผีมาจากไหนวะ
แอดมินแม่งลงมาแน่เลยสัตว์
นี่
กูไม่ต้องการแบบนี้เอาแบบอีกอย่างนึงเอาแบบเรารู้กันไม่ใช่อันนี้โอ้ย
แอดระเบิดของแอดระเบิดของ
ไม่ใช่เพลงอันนี้
แอดแจกของเลยแอดเอ้ยลงมาแกล้งคนอีกแล้วนะ
อันนี้แบบเบิ่ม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 แอดมินเอาแบบเบิ่มเบิ่ม
ไอ้เหี้ยแล้วกูเพิ่งดูหนังผีจบ
กูเพิ่งดูหนังผีจบมา
ไอ้เหี้ย
มึงจะใจแข็งว่าโดนผีจบมาเหี้ย
กูไม่กล้าวิ่งออกจากเซฟแล้วอ่ะวิ่งออกไป
ฟังกูนะ
ฟังกูนะ พอมึงตาย มึงด่าพ่อแอดมินเลยวะเหี้ยได้สิ่งนี้มันเกิดไปวะ
ไม่กล้าวิ่งละแอดมึงออกไปจากเซิร์ฟนี้ซะแอดนะ
บอกไปตรงนี้แอดนะ เดี๋ยวคนไหนมันชื่อว่านะมันชื่อว่ามันบอกไม่กล้าออกผมจะดึงมาทุกคน
ถ้าเป็นภาพอีกอันนึงกูจะดูอยู่แอดมิน
ไม่
อโปเหรอ
ภาพกูยังพอเข้าใจได้ด้วยจะ
ดีดีดี ดีคนนี้
ไม่ถึงภาพอีกภาพหนึ่ง เออไม่ใช่ภาพนี้โว้ย
เอาคนไหนวะที่มึง
ภาพแบบกูภาพอื่นดิแนวภาพนี้ดิ
ภาพนี้เอาภาพเอาแบบอึมอึมอึมสองอึมแอดมิน
อึมสองอึมโอ้โห
มันระเบิ่มแตงโมแอดแดวแตงโม
จะดูนมไหม ไอสัตว์พอทับนะ
เรียกวะ
มึงข้ามพอทับกับ JAV นะไอสัตว์เออไปทุกคน
เขาเปิดครอบคลุมข้างนอกเขาไม่
โอ้ยเสียงผี
ปิดท้าย
ได้เข้าห้องมา
ปิดท้ายแล้วกัน
ไม่เข้ามาแล้ว
เดี๋ยว
ไม่พูดมันก็
ทำผี
ขอไป
ไม่ได้ยินหรอก
ไว้เหี้ย
ผมไม่ได้ไปเซิร์ฟไหนวะไม่ทั่วถึงขออีกเซิร์ฟนึงก่อนไปเซิร์ฟฟาร์มนะก็ยังเซิร์ฟฟาร์มอาจจะไม่ไปแบบทั่วถึงนะครับก็คือสุ่มไปอ่ะเออก็คือผมแบบไปแจกโชคนะเออนี่คือไม่ได้ไปเกียร์นะถ้าไปเซิร์ฟฟาร์มคือไปแจกของนะแจกบอสนะยิงเสร็จแจกบอสนะก็เดี๋ยวขอไปอีกเซิร์ฟนึงคือ PVP ธรรมดายังไม่ได้ไปเลยถูกปะ ถั่วต้มไหมผมไปเซิร์ฟ roleplay คน roleplay จะอยู่ฝั่งเดียวมันไม่แฟร์มันไม่กาแฟครับทุกคนมันมีแต่โอวัลตินเฮ้เล่นที่อะไรนะ มุกไม่ฮาพาคนดูด่าอีกแล้วโทษทีแล้วกันนะครับคนดู ปกติคำพูดอะไรไม่สวยนะเฮ้ยขอเซ็ตจ่อทีว่ะ
นมของกูนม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 นี่นม
นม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 มันนี่นมมันนี่นม มันนี่นมมันนี่นมออก
นมมันออกมาเลยใครอยากเอาแดงฟัก
หลอนหลอนหลอนจัว เงียบเลยเหี้ย
เฮ้ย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 กูโดนอะไรเฮ้ยกูโดนอะไรทำไมหน้าจอกูมืดอ่ะเอ้า
เก็บอาการเลย
ใครโดนแล้ว
เก็บอาการเลยเหี้ยเก็บอาการเลย
เรียบร้อยมีคนมาแกล้งแล้ว เฮ้ยแกล้งไอ้เหี้ย
มันเหี้ยอะไรยี่นี่เป็นไรเนี่ย
ผีกูเจอผีโอ้ย ไอ้เหี้ยหลอนในหูฟังเลย
เอาใครยิงไว้ตัดปืนผีนายหี
เฮ้ยมึงแกล้งไอ้สัส
อันนี้ผีเจอผีดิ
ใครยิงไว้สัตว์
ผีโดนผีเอา
เฮ้ย
ทะลึ่งบ้างเหรอ
ยังหลอนในหูฟังเลย
แอด
ตัวลิงบ้องเหรอ
เอ้า ไอ้เหี้ยน่ากลัวจังอ่ะเฮ้ย
น่ารัก
นี่หนักพ่อมึงไอ้สัตว์มันไม่เคยคิดไอ้กะหรี่
กลับบ้านนะเว้ย ไอ้เหี้ยกูไม่กล้ากลับบ้านนะเว้ยเนี่ยกูขับรถมืดๆเนี่ย
เลย นอนรัดเกมเลยน้อง
กูสัตว์เองไอ้เหี้ยซอมบี้อ่ะ เอาทะลึ่งบ้อง
ตะลิงบ้อง
เอาอย่ายิงดิ
โดนซะหล่อซะมึงอะเอาแต่
เฮ้ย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 
เอา
เอา
โดนตัวด่าเอาดิ
ไอ้เหี้ยพี่ชาย
เออ
ดีอยากลอง
เมโลดัส
อ๋อโอ้ยมันต้องมีคนยิง
ใครเอาเราก็ออกมา
เมโลดัสแน่นอนเลย
เบลดัสด่าไปด่าไอ้ภูไปเออด่าไอ้ภูไป
อย่าให้
ยิงแต่มันจะเป็นหน้าผี
ไอ้มึงก็ยิงไปไม่ดีมึงหลบมึงอยากหลบได้กูล็อกขนอยู่อะ
เมโลดัส เมโลดัสสุดหล่อตึง เดี๋ยวเล่นนี้กัน
มันพูดแบบว่าจะหลบได้ทุกคนอย่าให้มันยิง
เดี๋ยวรัฐถ้าเองพูดงี้ก็ควักพันยิงกับผมเลยก็ได้นะผมได้หมดแล้ว
เออเบลดัสไอ้ภูบอก
เอา
กูฟาร์มอยู่กูฟาร์มเหล็กอยู่กูโดนเลย
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลมีรัฐพันได้นะมีรัฐฮัลโหล
ไอ้ภูบอกฟาร์มเหล็กฟาร์มเหล็กฟาร์มเกาะอยู่ไอ้เพมงงเลยอะเอ้ยไม่ ไอ้ภูมิงงเลยอะผมฟาร์มเหล็กฟาร์มเกาะอยู่ครับ family อะเออเฮีย
เอาอย่าตาย
มีแต่คนอยากลองว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ้า
มีแต่คนอยากโดนแล้วเนาะ เชื่อใจเป็นหมาเลยมึง
เอา
ดิโดนผีกัดตาย
เอาเฮ้ยเอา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 หน้าจอมืดเอา
ไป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 
เอาเอาเอา
ขออนุญาตทุกคนปิดท้ายไปเซิร์ฟฟาร์มสักแจกคนสักคนสองคนแล้วกันนะปิดท้ายทุกคนก็ถือว่าเราไปได้ทั่วนะครับเดี๋ยวแค่โดดรอปไม่ได้ไปก็ให้มันยิงปกติเอ้ยหรือจะไปโดดรอปดีไม่ต้องมาเซิร์ฟฟาร์มเลยไหมล่ะเพราะว่าเออเดี๋ยวคนดูหาแบบเออผมโดนแกล้งฟรีอะแต่พี่ไปเซิร์ฟฟาร์มเซิร์ฟฟาร์มได้ของอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มาเออเฮียมัน no drop มีคนอยู่ปะถ้า no drop ไม่มีคนเดี๋ยวค่อยไปเซิร์ฟฟาร์มแต่ถ้ามีก็ใส่เลยละกัน no drop นี่ใส่ได้แบบ unlimited เอ้ย unlimited ด้วยทุกคนเพราะว่ามันไม่มีแบบ safe zone มีแค่ protect ที่ช่วยมึงได้ ไม่รู้ดิ เหมือนถ้าอยู่นอก safe ต่อให้มี protect ก็น่าจะโดนนะครับ แต่ถ้าอยู่ใน safe อะจะให้มี protect หรือไม่มีก็ไม่โดนนะครับ แต่ถ้าอยู่นอก safe โดนนะครับ ก็เตรียมรอแล้วบอกให้เตรียมรอนะไอ้หนุ่ม เอ๊ะ เอ๊ะโทษนะ
อุ้ยเหี้ยตกใจแอดมินแกล้งกู
แอดมินแก๊กโก้ยัยด่าเหมือนมันพวกมันชินแล้วอะ
อุ้ยผี
ไอ้พวกที่มีของแรงๆอะ
ตกใจใส่ใครเอาผีมาแกล้งกูวะ
นิ่งๆเลยนิ่งๆเลย
โดนปะมีใครโดนโอ้ยผี
โดนปะ หีไอ้ผีน้องน้องน้องเซนเซอร์ครับหน่อยน้องผีไม่ใช่หีน้อง
มีจำสแกร์ด้วย
เออแอดมินไม่ชอบแกล้งเอ้ยสัตว์
แอดมินชอบแกล้งไง
เหี้ยตกใจเว้ย
เด็กในเซิร์ฟยังรู้เลย
ผี
คือเด็กในเซิร์ฟยังรู้อะแอดมินชอบแกล้ง
แอดมินได้นะเดี๋ยวกูทักไปด่านะมึงไม่หยุดเนี่ย
ทักไม่ด่านะเอาเลยด่าเลยไอ้ตังอะวรพจน์พี่ตังบอกกูสะดุ้งเลย
ใจเย็นพี่
พี่ใจเย็นพี่
อย่าผีหลอกอยู่ เอ้ยไอ้เหี้ย
แอดมินไม่หยุดแกล้งนะแอดมินไม่หยุดแกล้งนะ
แอด ขอเหอะขอเหอะ
ขอกูอ่ะมึงขอกูให้
แอดมินมึงไม่หยุดแกล้งนะ
อ่ะมึงขอกูให้อ่ะมึงขอเฮ้ยอ่ะกูให้นะเอ้ากูผิดอะไรนะ
แอดเอาเวลาแกล้งไปแจกของเหอะแอดเอ้ย
เออจริงแอดมินนี่เด็กฝากสารถึงแอดมินนะเนี่ย
เอ้ยเหี้ยผีหลอกกูโอ๊ย ไอ้ผีหลัง
แอดมินมึงไม่หยุดกูลบเกมทิ้งจริงๆกูเกลียดเกมผีมากมึงเกมไป
มาทุกคนป่ะ โอเค โอเคครับโอเคครับโอ้อันนี้ไม่ใช่เกมผีน้องเอออันนี้มันเกมผีอยู่แล้วป่ะแต่เป็นผีซอมบี้ไงอันนี้ผีธรรมดาอุ้ยตรงเนี้ยผมอยากรู้ว่าทำมาเพื่ออะไรวะมีบันไดเดี๋ยวขึ้นไม่ได้อย่างเงี้ยนะครับ
จะเอาเหรอมึงจะเอาใช่ไหม เอาใช่ไหม
ใช่ไหมเข้าใจผมปะ
ไม่โหจะเอาใช่ไหมมิโกจะเอาใช่ไหม
โอเคทุกคนก็
ยิงเหอะยิงมาเหอะยิงมาเหอะ
พอเท่านี้เลยละกันก็เดี๋ยวจะควันหายใต้ฟอกกันไปทุกคนตอนแรกว่าจะไปแกล้งเซิร์ฟฟาร์มก็เออปล่อยคนฟาร์มความสะดวก
ไม่หยุด
โดครับโดครับโดครับพี่อย่ายิงอย่ายิง
เถอะนะครับโอเค
ไม่หยุดแกล้งกูลบเกมทิ้งจริง
มี ของ
อย่ามาเป็นการขู่นะโอเคพอละนะครับคือเด็กในเซิร์ฟยังรู้เลยแอดมินเซิร์ฟนี้ชอบแกล้งคน นะครับโอเคก็สำหรับวันนี้นะครับคงขอจากไปวันนี้ก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมจากแอดตังวรพจน์นะครับผมจากคนผลิตปืนสู่คนแกล้งคนนะครับ ผลิตปืนเกณฑ์มาให้แกล้งเด็กนะทุกคนโอเคก็สำหรับคลิปนี้ชอบไปลืมฝากกดไลค์นะครับอยากดูต่อไปก็ฝากติดตามอยากเล่นเซิร์ฟเอลซีก็ลิงก์กลุ่มใต้คลิปนะตอนนี้ก็มีกิจกรรมสารพัดอย่างทุกคนมีแจกนู่นแจกนี่เยอะแยะนะครับมีแจก iPad ด้วยนะครับทุกคนเร็วๆนี้นะครับทุกคนพรุ่งนี้แจก iPad ทุกคนนะครับพรุ่งนี้แจก iPad ทุกคนไปละเจอกันคลิปหน้าขอบคุณครับ